สินเจ้ากับปังหน้ามันมากหน้าโคตรมันหน้าอย่างมันอะงอนตุกกี้เฮ้ยกุกก๊กกุ๊กกี้นอนงอน,งอนกุ๊กกุ๊ก,กไม่ใช่งอนพี่ตุกกี้หรอไม่ใช่ก,กุ๊กกี้งอนก,กุ๊กกี้งอนกุ๊กกี้มิงล่าอะไรนะขอบคุณนะอะไรนะ ไม่ใช่อะไรนะกลุ่มกลุ่มเอิญกรเอิญกรําเอิญกรเอิญน่าใส่มากปกติพี่ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ด้วยหน้าเลยนิดหนึ่งเหรอแต่ว่าหน้ามันมากหน้าใสกว่าออกยังเนี่ยมันแห้งละมันเริ่มแห้งละหน้าเราจะใสแต่ว่าเราไม่ใส่เกงไหนนะครับเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย จิงเออไดเหยมืนจ้าหมิงลาสสครับสวัก่านกคนตั้งแต่ตั้งแั้งแตตั้งแต่ตั้งแต่ตา้งแลั้สแต่ั้งแต่ั้แต่ตั้งแต่ตั้งต่ั้่ั้งแ่ั้งนต่ตย้่ั้งั้งแต่ัง่าัตักงแตงะ่่ั้งแต่่ตแพั้ั้แ่ั่ในนี้ตามแังจตตตลีส I check every single note นะโอลาทำอะไรกันอยู่ครับพรุ่งนี้แล้วนะครับ Tomorrow we are going to have a fan meet meeting in Vietnam Yes in, Vietnam. in Ho Chi Minh ใช่ไหมเราอยู่ใช่ใช่โฮจิมินห์ and we have อะไรวะ CG เหรอเขาเรียกอะไรนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย หรือว่ามีพลังงานมั้มันคืออะไรอะ่ะอะไรที่มัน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 ไอที่เราไปดูที่ M B K อะ่ะโปรเจกหรอโปรเจกอ๋อ N r H j v e t r o อ e อ t น n ว i e t นามนะครับเราต้องเหยียบเข้ามาหน้าหน้าหน,าหนาไฟโดดไฟไฟ oh. ไฟเหลืองโอ้โหน้าใส่ปะหน้าพี่ไปเต็มเต็มอะไม่มีไม่ไม่ไ,ม,ไม,ม่ติดหน้าผมอะ่ะติดอยู่ในใจเฮ้ย hey, สวัสดีครับทุกคนนี่เนี่ยมาร์กหน้าผมเริ่มแห้งแล้วแดดแดแดแ้า <laughs> เออออรรถเป็นไงวันนี้ไปกินวันนี้ไปกินออาหารเวียดนามมาร้านดังร้านดังอร่อยมาก I love star wars l o r I love you too เขาบอกไม่ใส่แล้วโหใจร้ายนะพี <C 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 ่มิกรักแต่ลูกตัวเองน้องนึงไม่รักหรอกไม่ใส่ตรงไหนเอาหน้าอวดสินี่นืมอืม โอ้โหเหนียวก็เลยเอาหน้าออกไงเพราะว่ามันเพิ่งหมักหน้าเสร็จอะไรเนี่ยปากกาปากกาเอ้าอะไรปากกานี่มันไม่ใช่ปากกามันคือดินสอเขียนคิ้วเดี๋ยวผมเขียนให้ปะเดี๋ยวเขียนให้เอีเยื่องไหนผมวาดให้จริงมันวาดได้เรามาไลฟ์เนื่องๆแนวการอะไรเนี่ยจริงๆผมไม่ได้ไลฟ์มานานมากเลยนะแล้วก็เรามาคุยกันทุกคนผมบอกในสตรีมด้วยว่าผมอาจจะมาไลฟ์หาโอกาสมาเวลามาไลฟ์ ในในติในไอจีมีโปรดัก์หน้าเข้ายังนะอืมอรู้นั่นใส่กว่าจบทำไมต้องแข่งกันอ่ะไม่ได้เลยลูกพี่มันเก่งที่สุดแล้วไม่มีใครดีท่้ลูกพี่แล้วพี่มิกน้ำวันมาดึกเลยมาดึกครับเพราะว่าเพิ่งเสร็จแบบว่าเพิ่งเคลียอะไรเสร็จต่างมาเลยใช่เพิง่งเพิ่งเสร็จธุระแล้วก็ เพิ่งเจอแฟนได้เจอแฟนขับเวียดนามด้วย <c oughs> เป็นครั้งแรกแล้วก็เราก็ได้ไปทานข้าวในเต้นเต้นเดดี้ให้ดูไงฟ้ารักเต้นแบบเต้นแบบที่เต้นให้พี่ดูเมื่อกี้ฮะเต้นแบบที่เต้นให้พี่ดูเมื่อกี้เราต้องเปิดซาวอะเต้นได้หรอหอืมระวังกล้องไว้เฉเดยวนะ 50%เคยมีอยู่ร <c oughs> ูปพิมยม <c oughs> ไม่ผิด <c oughs> ไม่ผิด <c oughs> ไม่ผิด <c oughs> เป็นเรื่องปกติพี่ก็ไม่มีเต้นอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ น้องกิตมาว่ะสวัสดีครับสวัสดีกิตตินกิตตินดิสวัสดีหน้าเหมือนเต้าหูเฮ้ยไปจะไม่เป็นแล้วสวัสดีปลาแป๊กเฮ้ยปลาแป้งสวัสดี ไลออนพ่อเลยอ้อนพ่อเลย,ย,ยพ่อสวัสดีวันพ่อสวัสดีครับเฮ้ยเราจะปิวไหมอ่ะไม่เอามมเอย่อ่คิดถึงยังเลยค <ผม S 1> ุณป,ประแป้งไม่ค่อยอยากเปิดเพลงในในใน IG เท่าไหร่ใช่มันมันมันปิวอ่ะผมเคยเปิดเพลงเทสมีรู้ป่ะตอนนั้นไลฟ์ในไอจนี่แหละแล้วก็ปิวเลยไลฟ์ปิวเลยเขาบ,บอกว่าให้สอนเต้นเลย ดีี๋ยวพ่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้ปลอดภัยเราพาทัวร์กองแก๊งดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยอ้าวราเต้นหนึ่งสองสามไปมาชุ่กะเดดีหมดใจเลยที่ไปให้พ่อรักที่มีใจไว้เจอมาเจอหน่อยมาดีมาเวียดนามอยู่เวียดนามอยู่ตรงนี้มึน มันมดพี่รู้แหละดึงดึงไม่ใช่นี่อะสว่างยังไม่ไม่ได้เฮ้ยแต่เราจะถือแบบนี้ตลอดเลยอ่ะม er ันน่ากลัวว่ะไปดีกว่าทุกคนไปแล้วไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวยิ่งไลฟ์เดี๋ยวคนดูเยอะใช่ไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวไปพักผ่อนนะครับเฮ้ยแอมยนุ่นแอมยูนุ่น เฮลโลสวเสดีคุผมปวดอันนี้ด okay. ีกว right. ่าอะไรพี่จะขับนีนี้เลยเหรอเพิ่มหนึ่งนะเรียวเียวมากเลยอ่ะไอ้นี่มันโมโนวิวนี่ของจริงนะผมรู้สึกว่าช่วยชีวิตผมได้เยอะคือไม่เดินเลยเนี่ยไม่เป็นไม่เดินแล้ว ไปแบบในที่แอร์พอร์ตคือแบบเดินไม่ไปเลยที่ไหนนะแอร์พอร์ตแอร์พอร์ตไอหรือว่าตรงนี้โอเควะตรงนี้โอเค้ยตรงนี้เต็นตกได้สินจาว้อเป็นต่ออยู่มามาเลเซียเอสิงคโปร์้ยเป็นต่ออยากไปสิงคโปร์อะไปด้วยดิเป็นต่อเฮ้ยอุ้ยอ้ยตกใจมดเลยคิดถึงเป็นต่อจัง ห้าหกเจ็ดแปดไม่ไหวแล้วใส่ฟิลเตอร์ดีว่าอืมโอเคค่อยดูแบบคนเรามันอยู่ได้ด้วยฟิลเตอร์นะครัใครจะมาหน้าสดหน้าใสไปเลยสิงคโปร<ๆ>์เลิกมากพูดแค่นี้แล้วสิงคโปร์มีต้าอู่ได้หรือยังครับสิงคโปร์มีเอารถได้หรือ,อยังจริง fucking กร d i n g from USA I love you guys <laughs> มาชูกาแดดตีหายใจไปต่อบอกว่ามาสิงคโปร์ดีมากดีมากโยอยอยากไปเที่ยวไม่เคยไปสิงคโปร์เลยสิงคโปร์อดช่องโลมิดเฉากล้วยมาแล้วครับเฮ้ยตรงนี้น่าใสครับรถไหนตรงไหนตรงนี้ขาวฮ่องกงก็เลิศ you can react to bad bunny สอง bad bunny สองคืออะไร อินโดนีเซียคิดถึงมากฟอร์มไทยแลนด์นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขับรถไปหาพี่เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้น่าดีเมื่อไหร่โปรดักจะเข้านะจริงสกินเราก็เริ่มดีแล้วนะเราใช้มันนะเดี๋ยวผมขอแลนดิ้งจอดถอยจอดกับน้องหนึงนะพี่ที่ผมกำลังถอยจอดอยู่พี่อินทนนท์สวัสดีครับสินเจ้าไทยแลนด์ก็เลิศไทยแลนด์ดีสุดเราเรียกคำว่าอะไรมากัมเอิน กัมเอิญกัมเอิญไออ่ะที่ทอันท,ทีเอ้อันเอิเอ่อวันเอม็มอม,อ,มอะไรนะที่แบบว่ารักผมรักคุณอะไรวะอันอันอัน,อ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 นเี้ยอมันเี้ยเอม็มเอม็มเอม็อเอมนเแปลว่ารักใช่เแปลว่ารักใช่ แอบไม่ใช่แอบแปลว่าผมแต่รู้รว่ารักไอเนี้อเนี้เียผมว่าผม<ด>ชอบผมชอบผมชอบรอ,อยคําใต้ตาแนละ้วมันดูแบบเหมือนเหมือนคนมีรอยรอยที่มืออะฟิลแบบนอนดึกอะเอาโรดก็มีนะเอาโรดเล่นเป็นจระเข้งไงเห็นไหมพี่อู๋ก็มีน่ารักออกทาไมเราต้องไปใต้ตาขาวมันจะเป็นมันมันจะมันจะขาวไปพี่ม,มือมือพี่น่าจะเลอะ ครีมแม่เลยเพราะว่ามันยังไม่แห้งอุ้ยใช่ผมทานนี้อยู่เมื่อกี้ B K เหรอ Backing b a ไงกันเวทโอ้โหไม่มีใครเกิดทันน่ะไม่มีใครเกิดทันอ๋อเอคุมมีชื่อโรงแรมเอคุมผมผมซื้อมาเองเซคุมผม ผมซื้อมาตอนนั้นไปที่ชิงเต่าไม่เราไปที่แอสตันแอสตันแบบแอสตันมาตินแอสตันมาตินใช่เจแปนคนิจิวะเราไปที่แอสตันมาตินวาตาชิวะว,วาตาชิวะวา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 ตาชิวา่าแต่เนี้ยชิวะวา <laughs> ชิวะวาอันนั้นมันหมาหรือเปล่า <laughs> ไปนอนดีกว่าพยายามน้ำเต็มนอนดีกว่าเดี๋ยวให้กำลังใจอยากให้ทุกคนในในไลฟ์นี้ให้กําลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับผมก็เป็น first fan meeting in เวียดนามนะครับก็แฟนเวียดนามเนี่ยให้การตอบรับดีมากที่ที่อะไรนะโฮจิมิน์แอร์พอร์ต yes ใช่ครับสรับใครที่มาไม่ได้ก็ให้กำลังใจนี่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 แต่ว่าเขาแบบ <c oughs> มีแฟนคลับต่างชาติเยอะมากเลยนะไอเขาเพี่อะ อเออก็เนี่ย,ยวีแต่พิมพแบบฟาร์มแบบฟอร์มฟิลิปปินส์มยูเ u k อร์มนู่นฟอร์มนี่น้องโอโบสวัสดีครับสวัสดีครับคือคือนี่ไม่ต้องมานะครับแบบเอ,อ่อมาก็ไม่เจอพวกเรานะครับเพราะอุ้ยงงและไปดีกว่าไปดีกว่าไม่ไปอุย้ยเดี๋ยวเนี่ยตั้งแล้วก็เป็นเวลดี้เรวลดี้แล้วก็หลับไปเสื้อ <ไป S 2> เขาบอกเสื้อให้ถอดออก <laughs> ใส่ทำไมเฮ้ย <Hey. S 1> เดี๋ยวก็ถอดสู้ๆนะครับโอเคหลักๆโอเคครับทุกคนผมจะไปแล้วผมจะไปนอนแล้วทุกคนว่าตาผมมันน่ากลัวไหมตาพี่ดำไหมครับรถไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่ดำโอเคตาดำมาจากการนอนด นอนดึกเพราะทำงานหนักทำงานหนักเพราะนอนดึกทำงานหนักเพราะดึกงานหนักผมมีเพลงจะลองให้ฟังไม่เอาดีกว่าไปนอนแล้วประแปลงบินมาดิประแปลงเขาเป็นพี่เราปะวะใช่ประแปลงไม่ดีครับ What is your favorite song at the moment มาชูกาเดลีมัใช่เลยไฟฟ Uh, what is your favorite song this moment? Sugar. What? Sugar. Yeah, please. Yeah, fight. You can put it down on me. Okay I'm right, here. Oh my, I'm right here. I'm right here. I'm, I'm right, right here. I'm right here. I'm เขาบอกว่าว้าวสองเอ้ยเพ่งเพ่งล้วย้อนบุญพลาเดเนาะพาเฮามาพบพ่อืขอกำลังใจในการทำงานหน่อยสิสู้นะสู้นะครับใส่ถานี่ก้อนลูกสู้นะครับ สู้ๆเด้อสมบองอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอง่วงยังง่วยนั้นละกันกับเขาพี่หู๋ึตื่นตื่นดิรึตื่นตื่นไม่ใช่มันร้องงี้พี่โอ๋ผามีอะไรเนี่ย ทุกคนมันไรสารละเลยทุกคนไม่ต้องมาดูเลยทุกคนดูนี่เดี๋ยวผมมีอะไรให้ทุกคนดูนี่แล้วถ้าต่องจมูกพี่มันใสใทำไงอ่ะไม่นะไม่นะมันต้องเก็บยังไงอ่ะเก็บอย่างนี้เหรออรุณนไม่ใช่รุณนสวัสดรุ่นไหนไม่มันทำอย่างนี้เลยมันก็จะ,ะกลายเป็น อ,า,อาทิตย์สองแสงใช่มันใช่เหรอ yes ปาราทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีมาบอกลาทุกคนก่อนโอเคฝันดีนะครับทุกคนขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทําอะไรก็ขอให้เจริญเจริญนะครับอะไรนะฝันดีฝันดีมีตังใช้จะทําอะไรให้เจริญเจริญนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ good night everybody ภาษาเวียดนามให้หน่อยได้ไหมคะ good night every b o d y ดึงดึงดึงทงดึงทง ไม่ใช่ดุ้งด,ด,ดุครั้งอันอันเลยอันเอ่ยกำกำเอินกำเอินอะไรวะ <compartil Okay. S 1> ไปเถอะดุด้งข้าง

อกอยไมเปาดำสีต <laughs> ิงโคตมอืมกลโมกคืออะไรแปลงือภาษาไทยกดหนึๆๆๆๆ่งภาษาอังกฤษกดสองภาษาหลักกดสาม ไม่แหละติดแหละไปและฟันดีครับไม่เฮ้ย <Hey! S 1> ไปกันแหละเอ็มมุยมะอัมมะ